มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม โอเค
แล้วก็พวกของทอดๆพวกอะไรนะพี่บอยเนาะ
นะครับ ผมก็จะมา ไปทุ่งบัวแดงอยู่อำเภอจัตุรัสนะครับ
เรากินพยายามของต้มของนึ่งอะไร ไปกินได้
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นกันเลยนะครับ
ปลาเผานี่มันมันอยู่แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร มันปลาเฉย
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับทุ่งบัวแดง อยู่จัตุรัสนะครับ น้องดอกบัวเต็มเลยนะครับผม นี่นะครับ ซูมเข้าไป ดอกบัวเต็มเลยครับแล้วมีสะพานด้วยนะครับ ทางนู้น เต็มเลย ก็ไม่มีอะไรเยอะครับกว้างมากเลย นะครับแต่เป็นไม้ หมดเลย นี่ บรรยากาศดีมากขณะตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับบรรยากาศโคตรดีเลย ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย